สวัสดีค่ะ พรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมสมุนไพรดอกหอมอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่หลายๆบ้านก็มักจะมีปลูกกันไว้นะคะ ต้นนี้ก็คือต้นพุดซ้อนหรือต้นแคถวานะคะ หรือพุดสวนค่ะ พุดซ้อนเป็นไม้ยืนต้นพุ่มเตี้ยขนาดเล็กนะคะ สูงได้ประมาณ 1-2 เมตรค่ะ ลักษณะทั่วไปจะคล้ายพุดจีบ แต่จะแตกต่างกันตรงที่พุดซ้อนจะไม่มียางสีขาวอยู่ในต้นและก็ใบเหมือนพุดจีบนะคะ ลำต้นของพุดซ้อนก็จะแตกกิ่งก้านมากนะคะ ลำต้นและกิ่งก้านก็จะเป็นสีเขียวนะคะ มีใบดกหนาทึบ รากใต้ดินก็จะมีสีเหลืองอ่อนนะคะ พุดซ้อนเองก็จะเป็นไม้ที่ชอบแดดจัดและก็ชอบความชื้นสูงนะคะ หากได้แสงแดดไม่ค่อยเพียงพอดอกก็จะไม่ค่อยดกนะคะ การตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ต้นโปร่งและก็ทำให้ดอกใหญ่ขึ้นได้ค่ะ นี่ก็คือดอกที่เพิ่งจะออกนะคะ ก็จะมีสีขาวนะคะ ส่วนนี้ก็เหี่ยวแล้วนะคะ ก็จะมีสีเหลืองนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้โดนแดดเท่าไหร่น้องก็เลยออกดอกไม่ค่อยดกค่ะ ดอกก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ หอมแล้วก็ชื่นใจดีค่ะ ส่วนใบจะออกหนาแน่นค่ะ เป็นใบเดี่ยว เรียงตรงกันข้ามประกอบเป็นใบ3ใบ ลักษณะใบมนรี รูปหอก ปลายใบแหลม โคนใบสอบ ขอบใบเรียบ แผ่นใบเป็นมันสีเขียวเข้ม เนื้อใบหนา ก้านใบสั้น แล้วก็จะมีหูใบ2อันนะคะ อยู่ระหว่างก้านใบ ด้านละอันค่ะ ส่วนดอกนะคะจะออกเป็นดอกเดี่ยวนะคะ จะออกตามง่ามใบและปลายกิ่งนะคะ ดอกก็จะมีขนาดใหญ่ คล้ายดอกพุดจีบค่ะ ดอกพุดซ้อนจะมีสีขาว มีกลีบดอกซ้อนกันหลายๆชั้น โดยกลีบปลายแหลมนะคะ กลีบดอกมนรี จะมีประมาณ 5-7 กลีบค่ะ เนื้อกลีบก็มีกลิ่นหอมแบบอ่อนๆด้วยค่ะ ผิวดอกก็จะมีลักษณะนุ่มนะคะ ดอกมีเกสรตัวผู้6ก้านเป็นรูปแถบนะคะ ติดที่ปลายหลอดกับกลีบดอก ส่วนเกสรตัวเมียก็จะเป็นเกสรก้านยาวๆนะคะ ยอดเกสรจะเป็นกระจุกแน่นค่ะ รังไข่จะอยู่ใต้ฐานรองดอก ส่วนกลีบเลี้ยงจะมีประมาณ 5-8 แฉกนะคะ ก้านดอกสั้นหรือไม่มีก้านดอก
ส่วนลักษณะผลนะคะก็จะมีรูปกลมคล้ายรูปไข่นะคะ ออกแบบห้อยหัวลงนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ออกผลนะคะ เมื่อสุกเนี่ยผลก็จะเปลี่ยนสีนะคะ จะเป็นสีเหลืองหรือสีแดงนะคะ ลักษณะผลก็จะมีเหลี่ยมนะคะ ยาวไปตามรูปผลค่ะ ภายในก็จะมีเมล็ดนะคะ แล้วก็มีเนื้อเยื่อเป็นสีแดงนะคะห่อหุ้มเมล็ดอยู่ค่ะ ต้นพุดซ้อนเนี่ยจัดว่าเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรานิยมนำมารักษาอาการต่างๆนะคะ ซึ่งทุกส่วนของลำต้นดอกพุดก็สามารถนำมาใช้ได้เกือบทั้งหมดนะคะ เช่นรากนะคะก็จะเป็นยาเย็นนะคะ จะมีรสขมค่ะ ใช้ถอนพิษไข้นะคะ ใช้ตำพอกบาดแผลนะคะ แล้วก็แก้อาการร้อนใน แก้ตัวร้อน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ เปลือกต้นก็จะช่วยลดพิษไข้ได้นะคะ ส่วนผลของดอกพุดเองก็จะช่วยกระจายเลือดที่อุดตันนะคะ ช่วยแก้อาการอักเสบ ช่วยแก้อาการกระสับกระส่ายนอนไม่หลับนะคะ ช่วยแก้เลือดกำเดา แล้วก็แก้อาการเหงือกบวม ปวดฟันนะคะ แล้วก็ช่วยแก้อาการอาเจียนเป็นเลือดด้วยค่ะ ส่วนใบเราก็จะนิยมนำมาพอกแก้เป็นอาการปวดศีรษะนะคะ ลักษณะการใช้สรรพคุณทางยาของดอกพุดนะคะ ถ้าเป็นการใช้ยาแบบแห้งนะคะ ให้ใช้ประมาณครั้งละ 3-10 กรัมนะคะ แล้วก็นำมาต้มกับน้ำ นำมารับประทานนะคะ ถ้าหากจะใช้เป็นยาสดก็ให้ใช้ในปริมาณ 35-70 กรัมนะคะ นำมาตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็คั้นเอาน้ำมาใช้รับประทานหรือว่าทาแผลภายนอกได้ค่ะ นี่ก็เป็นลักษณะทั่วไปของต้นพุดซ้อนนะคะ